เออ ดวงมันต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อ วิธีการน่ะ
เออ
บ่ต้องไปเฮ็ดแหลบๆจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวมันสิอันนั้นโพด
เออ
เราตัดได้เลยนะครับ
แล้วเราสิแช่น้ำข้าวม่าจัก
อันตอนตอนคั้น
มื้อนี่
แล้วก็อย่าลืมใส่ผงนัวหลายๆแซ่บนี่ส่ำนี้
อ้าวส้มผักใส่ผงนัวอยู่ติค่ะ
ใช่ครับ
นี่หั่นอีกบ่นี่
บ่ไปเลยเดี๋ยวต่อไปมันก็สิแตกเองมันดอก
กลางอีกบ่
แต่ว่าเราต้องพีไงให้มัน
อ๋อ
ออกจั่งซี้
เออ
ต้องพีออกเลย เดี๋ยวสุดท้ายมันก็สิแตกเองของมัน
แล้วทำไมเราคือบ่คั้นมื้อนี้ เป็นหยังเราคือต้องคั้นมื้ออื่น
อ่า คือตอนนี้มันยังกรอบอยู่นะครับ ก็ก็ปล่อยให้มันตากลมตาก อันจักคราวหนึ่งให้มันเหนียวๆ เวลาคั้นมันถึงจะคั้นง่าย มันสิบ่แตกบ่หัก มันสิบ่มุ่นน่ะ บ้านเราเอิ้นว่ามันสิบ่มุ่น
อ๋อก็ต้องอธิบายนำ เพราะว่าฉันเฮ็ดบ่เป็น
อืม นั่นล่ะครับ ใหญ่หลายก็หักได้เลยแค่นั้นจบ
เอ้าว่างหั้นบอกว่าเธอบ่ต้องไปบิเดี๋ยวมันสิยุบ
ไม่ไม่แต่ว่าถ้ามันใหญ่เกินมันก็จะอันนั้นพาเราสิคั้นมื้ออื่นได้ได้อยู่
อืม
ดวงต้องใส่นะ งั้น
ใส่นี่ไง มือนี้ก็ใส่ถูกหลักอนามัย
เออ ใช่ครับ
มือนี้บ่ใส่เพราะว่ามือนี้จับมีด
อะ อันนี้พวกเรายังไม่ล้างนะครับ เพราะว่าเราต้องคั้นก่อน เราจะไปล้างน้ำเที่ยเดียวเลยน้ำให้มันฟูๆขึ้นแล้วจบเลย
อืม
เพราะว่าอันนี้มัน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 ปลอดสารอยู่แล้ว
ค่ำคืนนี้คือการเตรียม แม่นบ่จ๊ะ
เตรียมพร้อม เตรียมเตรียมตากตากไว้ก่อน
เตรียมพร้อม
ตากไว้ก่อน ผึ่งแดด
คั้นแท้ก็มื้ออื่น
แม่นหอมเพื่อแกมมันซื่อๆ เออ แล้วก็ตากให้มันยุบซื่อๆหน่อยๆนะครับ อย่าฟ้าวล้างเด็ดขาดเด้อพี่น้องเอ้ย อันพวกผักนี่อย่าฟ้าวล้างก่อนสิมาคั้น คั้นให้มันเป็นน้ำให้มันนวลๆแล้วไปล้างจักสามน้ำนะพี่น้องเอ้ยนะครับ
แล้วผงนัวเราใส่ยามใด
อันผงนัวสิเฮ็ดตอนเฮาล้างน้ำเดียวแล้วเทน้ำเข้ามาใส่ใส่เข้านะมันอ่อนแล้วมันก็สามารถคั้นได้เลยสบายใส่เกลือหลายๆถือเกลือมันก็สิลั่นนะครับ อันใดมันใหญ่ๆก็เอาออก จีๆไปเรื่อยๆนะครับ จนให้มันยุบพุ่นล่ะนะครับพอถึงสิบนาทีพี่น้องครับนี่ครับ มันสิเป็นจั่งซี้จากที่ตอนมามันบ่มี จากที่ตอนมามันแข็งๆนะครับ คั้นๆออกมันก็สิตาย เกิดว่าผักตายก็สามารถคั้นส้ม
อื
สามารถเฮ็ดส้มได้เลย
มได้ความรู้ใหม่
นะครับ ไปล้างพร้อมกันเทื่อเดียว
เออ ใส่ไปใส่ไป
บ่ต้องใส่หลายมันยุบยากยากนะครับค่อยๆเฮ็ดไปนะครับงานก็เฮ็ดส้มผักก็เฮ็ด ซุปหน่อไม้ก็มีนะครับเด้อสามสิบบาทเฮ็ดแล้วเรียบร้อยส่งจ่ายอย่างเดียวเฮ็ดเฮ็ดยามใดก็ย้านแต่หมู่บ่อิ่ม
ไฮไลท์ไฮไลท์ก็ให้เหตุการณ์เพราะว่ากินบ่หมด
จั่งใดจั่งซั้นนะครับเด้อเอาต้องเอาอลูมิเนียมเด้อมันจั่งแซ่บถาดนะครับถาดต้องเป็นอลูมิเนียมนะครับคันพลาสติกอะมันก็สิบ่แซ่บมันก็แซ่บบ่ก็แซ่บแต่ว่าพูดถึงว่ามันสิคล้ายๆว่ากรดการเฮ็ดส้มผักอะมันเกิดจากการทำปฏิกิริยาของผักนะครับกับเกลือนะครับมันเฮ็ดให้ส้มแม่นบ่มันคล้ายๆมันเป็นกรดออกมานะครับถ้าไปใส่กับพลาสติกเนี่ยนะครับมันคล้ายๆมันไปกัดพลาสติกนะครับพลาสติกตัวใดมันราคาถูกแหน่ก็สิมีกลิ่นออกมานะครับ
อืมแล้วมันสิอยู่ได้จักมื้อทีนี้
อิหยังเกาะ
ส้มผักนี่หมายถึงว่ามันต้องเฮ็ดแล้วจักมื้อถึงสิกินได้
อ๋อถ้าว่าผู้ใดมักมันๆนะครับพอพอดีกินกับแจ่วอะครับกินได้เลยตอนแลง
อืม อืม
บ่ต้องรอนะครับ
แล้วจักมื้อมันสิสุก
แซ่บ มื้ออื่นมามื้ออื่นมื้ออื่นประมาณเช้ากินได้เลยคันมักส้มนะครับแต่ว่าอย่าเอาใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้อง
อ๋อ อันนี้นวดผักเสร็จแล้วค่ะขั้นต่อไปเราต้องไปเบิ่งว่าช่างเทศเลาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปจ้าเสร็จแล้วจ้านี่หลังจากที่คั้นส้มผักเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำเข้ามาค่ะ
นี่ครับน้ำเข้ามาเราเตรียมแล้วนะครับ
อ่าน้ำเข้ามาเอาเทลงเลยจ้าใส่น้ำเข้ามาค่อยเทค่ะค่อยเทค่ะถึงสิถืกเรือนอืมใส่น้ำเข้ามาว้าอย่าตกใจเด้อค่ะอย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจเป็นอันเด็ดขาดกินได้บ่เป็นหยังต่อสุขภาพช่างเพ็ญเลาเชื่อในแบบนี้เชื่อในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่เชื่อ
นี่ครับใส่เกลือ
อืม
นะครับมันสิมีน้ำเกลือที่ตอนเราบางครั้งเราจะล้างบ่เกลี้ยงนำนะครับบ่ต้องใส่หลาย
นี่ขั้นตอนการปรุงนะจ๊ะการปรุงค่ะแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หน่อยนะจ๊ะอ่ามื้อนี้มาเรียนรู้วิธีการเฮ็ดส้มผักคั้นส้มกะหล่ำแม่นบ่เธอ
แม่นใส่หัวหอม
คั้นส้มกะหล่ำใส่ต้นหอมอืมช่างเทนเลาก็สิให้สูตรให้เคล็ดลับดีๆไว้สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็คือเฮ็ดตามเลาได้เลยจ้าอืมเอาแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเบิ่งดูแจ๊ะเบิ่งดู
แม่นบ่
อืมเบิ่งกล้องแหน่ค่ะแจ๊ะแล้วก็เบิ่งกล้องแหน่โอเคค่ะมื้อ